สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัม <laughs> อาหารรอบดึกค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้โชว์กินนะคะ แต่ว่ามากินต้มมาม่ากันค่ะ อาหารรอบดึกของติ๊กเนาะนี่ค่ะ ต้มมาม่าคืออยากกินจ้ะนะคะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกัน
โชว์ลูกหน่อย
นี่ค่ะ ต้มมาม่าเนาะต้มมาม่า
ให้เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้นะ
หนูเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้นะลูกว่ะนี่ค่ะ มาดูกันค่ะ ดูนะคะ ต้มมาม่าทำไงให้เส้นเหนียวนุ่มไม่อืด อร่อยอร่อยคุณ นี่ค่ะ มาจ้ะ มากินต้มมาม่าด้วยกัน มาเด้อมาเด้อมาเด้อใส่กุ้งใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ถ้วยนี้ครบทุกประการนะจ๊ะ ต้มมาม่าแสนอร่อยของมัมเองนะจ๊ะ มาค่ะ กินด้วยกันจ้า แซ่บๆเลยนะคะ จะบอกให้